อ่าสตาร์ทเครื่อง มัน เอาเบิ้ลเลย แรงกว่านี้หน่อย สวัสดีครับ เช้านี้ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ต้อนรับรถ Vigo นะฮะ อันหนึ่งเดินทางมาจากไหน คือฟังจากเสียงเครื่องดูแล้วแหวนหัวฉีด ไม่รอดแน่ครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดี
แนะนำตัวเองนะครับ
ครับผมสมัยนะครับผมมาจากขอนแก่นนะครับเพื่อเอารถมาเช็คระบบหัวฉีดแล้วก็ พวงมาลัยนะฮะ
ครับ
พวงมาลัยมันจะหนักนิดนึงแล้วก็ให้ เฮียเขาเช็คระบบหัวฉีดให้
ครับผม ติดตามโครงการมาจากไหนครับ
YouTube ครับมาก็ประมาณเกือบปีแล้ว
ออกเดินทางมาตั้งแต่กี่โมง
ก็ประมาณตีสี่ตีสี่กว่า
สี่กว่าเดี๋ยวไปกินมาม่ากับไข่รอ
ๆโอเคครับ
จัดการให้นะครับ
ครับผม ขอบคุณมาก
อ่านี่ อ่าเบิ้ลแล้วปล่อยแล้วนะเจ้าของรถกำลังทดสอบควันดำนะอ้าวเร่งเลยครับ อ้าวอีกเที่ยวแรงๆ ตอนนี้ ควันดำหายไปแล้วไปแจ้งความที่โรงพักใหญ่ยนต์ขโมยควันดำไปหมดแล้ว
<laughs>
สบายใจยังตอนนี้ฮะ
ก็สบายใจขึ้นเยอะครับผม
ครับอ้าวขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
ก็ ครับผมขอบคุณมากครับ
Vigo จากจังหวัดขอนแก่นหลังจากเข้าโครงการเสร็จเรียบร้อยนะครับการทดสอบภาคสนามของเจ้าของรถได้สิ้นสุดลง เมื่อสักครู่นะครับเป็นไงครับการขับขี่
ก็ดีขึ้นครับเร่งเครื่องดีขึ้นแล้วก็พวงมาลัยเบาขึ้น
ครับ
ฮะ ในจุดที่ผมมาแก้ก็คือถือว่าโอเคครับใช้ได้ครับผม ก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะฮะหรือว่าทุกคน ที่รถมีปัญหาหรือว่าไปแก้ที่ไหนไม่หายก็ลองมาที่นี่ดูครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับผม
ความ
แล้วก็ ใครมีปัญหาหรือว่ามีอะไรก็โทรมาปรึกษาเฮียแกได้นะฮะแกให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็
ครับ
ให้คำปรึกษาที่ดีแก่เรานะ จะให้ดีให้เอารถมาตรวจเช็คสภาพที่นี่นะฮะแล้วก็ตรวจเช็คดูว่ารถเรามีปัญหาอะไรแล้วเฮียแกจัดการให้ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ปัญหาคาใจหมดยัง
ก็ตอนนี้ก็หมดแล้วครับยังเหลือต้อง อีกสักพักหนึ่งแล้วมีอาการอะไรเดี๋ยวจะเข้ามาดูใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะนิ่มขึ้นไปเรื่อยหน่อยเสียงเครื่องยนต์มันเปลี่ยนไปเยอะไหมนะ
ครับผม ครับก็เปลี่ยนแล้วก็จังหวะเร่งมันก็ดีขึ้น
ทดสอบว่าตอนเช้าเกียร์เข้ายากใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่าหลังจากเราเคลือบเกียร์ไปแล้วดูอาการนี้หายไหม แล้วก็ให้ข้อมูลมาด้วยเพื่อเพื่อประโยชน์ของสมาชิกหลายๆท่านที่
นะครับ ครับผม
ติดตามโครงการของเราอยู่
ครับผม
นะครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ